สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ ทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล ด้วยดีเสมอมา สำหรับ คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ ชนิด ยี่สิบห้า สตางค์ มาให้ข้อมูล เกี่ยวกับปีพศหายาก เกี่ยวกับ จำนวนการผลิตน้อย เกี่ยวกับการซื้อขาย นี่ก็คือเหรียญชนิด ยี่สิบห้า สตางค์ทั้งหมดนะครับ ที่นำมา นำมาให้ข้อมูลและนำมาแนะนำ ปีพศหายาก มีการผลิตน้อยและนักสะสมก็ ประกาศรับซื้อ เหรียญละ หลักพันเลยทีเดียว ตั้งแต่ หนึ่งพัน ขึ้นไปจนถึง ห้าพัน บาท นะครับ ตามสภาพเหรียญนะครับ ไม่ใช่จะได้ทุกเหรียญ ปีพศที่จะแนะนำต่อไปนี้ก็คือ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยใน กลุ่ม เหรียญยี่สิบห้า สตางค์ หลายๆช่องก็ มี การประกาศรับซื้อ เพื่อที่จะเอาไปสะสม ในส่วนของช่อง พ่อค้าซื้อมาขายไป ก็ ประกาศรับซื้อเพื่อที่จะ เอาไปขาย ต่อไป ดังนั้นนะครับก็ สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ของช่องสมาคม ชาแนล มีเหรียญ ชนิด ยี่สิบห้า สตางค์ ก็ ลองคัดดู ลองดู นะครับ อาจจะใช้เวลามาก หรือไม่มาก นะครับ ก็ แบ่งเวลา นะครับ ถ้า เจอประมาณสักหนึ่งเหรียญก็คุ้ม นะครับ ในวันที่คัด นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องคัดทุกวัน นะครับ ก็แบ่งเวลา นะครับ ครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล ให้ช่องสมาคม ชาแนล มีโอกาสทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม และเพื่อนๆก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ